เราจะมาเรียนเรื่องอุณหภูมิหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า temperature นะคะ โดยที่ถ้าพูดถึงคำว่าอุณหภูมิ เราก็คงจะนึกถึงคำว่าร้อนเย็นใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยนิยามจริงๆของคำว่าอุณหภูมิก็คือระดับของความร้อนนั่นเองค่ะ ในส่วนที่ครูกำลังจะจดนี้นะคะ จะไม่อยู่ในแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้ดาวน์โหลดไป แต่นักเรียนสามารถจดเพิ่มในสมุดหรือว่าชีตเพิ่มเติมได้นะคะ โดยที่เครื่องมือที่ใช้ในการวัดวัดอุณหภูมินะคะ ที่นักเรียนรู้จักกันสามารถดูภาพด้านล่างได้เลย มีสามอันนะคะ มีหลายรูปแบบ แต่เราจะเรียกทั้งหมดนี้ว่าเทอร์มอมิเตอร์นั่นเองค่ะแบบแรกนะคะ เป็นแบบเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลใช่ไหมคะ เราเนี่ยจะคุ้นเคยจากการที่ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยจะเอานำเทอร์โมมิเตอร์อันนี้เนี่ยไปเสียบตามส่วนต่างๆของร่างกายแล้วอ่านค่าที่ขึ้นมา อย่างตอนเด็กๆเนี่ยก็อาจจะแบบจิ้มก้นนิดนึง พอโตขึ้นมาหน่อยอาจจะไปเสียบที่รักแร้ใช่ไหมคะ พอโตขึ้นมาอีกก็จะไปเสียบที่ในปากเราเนาะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่เอาไว้วัดอะไรคะ อุณหภูมิของร่างกายเช่นเดียวกันนะคะ แต่จะเป็นแบบอ่านค่าเองเนาะ และแบบสุดท้ายนะคะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่ยาวมาก เอาไว้สำหรับวัดสิ่งของของเหลวที่เรามักใช้ในห้องทดลองนะคะ ทีนี้นักเรียนเรามาดูภาพนี้ของเทอร์โมมิเตอร์อันนี้กันนะคะ ขยายซูมดู เราจะพบว่าเป็นไงคะ สเกลที่อ่านค่าเนี่ยเป็นไงคะ สูงสุดแค่ที่เท่าไหร่คะ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเอาไว้ใช้วัดอุณหภูมิของร่างกายใช่ไหม ซึ่งอุณหภูมิปกติของคนเราเนี่ย ถึงจะป่วยยังไงเนี่ย ก็ไม่ควรจะต้องเกิน สี่สิบสอง องศาเซลเซียสถูกไหมคะ ถ้าเกินเนี่ยแสดงว่าเราตัวร้อนมากเราจะมีอาการช็อกได้เลยนะคะ มันก็เลยมีแค่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสเนาะต่างจากอันนี้นะคะที่นักเรียนเคยใช้ในห้องปฏิบัติการเนาะ เป็นไงคะ สเกลเนี่ยวัดได้ถึง หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสได้เลยเนาะ เราเอาไปวัดร่างกายเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมเนาะ เกินความจำเป็นนะคะ โดยที่หลักการทำงานของเทอร์โมมิเตอร์เนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับอะไรคะลูก อธิบายได้ว่าของเหลวภายในที่บรรจุอยู่เนี่ย เมื่อได้รับความร้อนมันจะทำไมคะ มันจะขยายตัวใช่ไหมคะ แต่พอมันเจอความเย็นมันก็จะหดตัวนะคะ โดยของเหลวที่นิยมใช้นำไปใส่ในเทอร์โมมิเตอร์จะเป็นปรอทนะคะ ก็จะเป็นสีเงินเงิน แต่ว่ามันใช้งานยากเนอะ สังเกตแล้วก็อ่านยาก เขาจึงนิยมใช้แอลกอฮอล์แล้วก็ใส่สีเพิ่มเติมลงไป ในประเทศไทยเนี่ยก็จะนิยมใส่สีแดงเนาะ แล้วก็มีสีอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นสีน้ำเงินนะคะ ลองมาบันทึกกัน หลักการทำงานนะคะ อีกหนึ่งครั้ง ก็คือภายในบรรจุของเหลวที่ขยายตัวเมื่อได้รับความร้อน และจะหดตัวเมื่อได้รับความเย็นโอเคนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาดูที่เทอร์โมมิเตอร์อันแรกเนาะ สังเกตไหมคะว่าที่เครื่องนี้อ่านได้เป็นเลขอะไรเอ่ย เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด โอ้โห อุณหภูมิร่างกายเราเนี่ยถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสได้ไหมคะ โอ้ ตายก่อนพอดีเนาะ จริงๆแล้วเราสังเกตดูดีๆ เราจะพบว่าหน่วยที่อยู่ในนี้ไม่ใช่องศาเซลเซียส แต่เป็นองศาอะไรสักอย่างหนึ่งที่แทนด้วยตัว F นะคะ แสดงว่าอุณหภูมิที่ประเทศไทยเรามาพูดกันเนี่ยจะใช้หน่วยเฉพาะองศาเซลเซียส แต่ว่าจริงๆแล้วในโลกนี้ยังมีหน่วยที่บอกระดับของอุณหภูมิที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ให้นักเรียนเปิดชีทหน้าสามนะคะ เรื่องการวัดอุณหภูมินะคะ ในหัวข้อแรกก็คือหน่วยที่ใช้ในการวัดอุณหภูมินะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง หน่วยองศาเซลเซียส อันนี้เราใช้กันทุกวันทั่วไปนะคะ มีสัญลักษณ์คือ กลมๆแล้วก็ตัว C ใหญ่นะคะ บันทึกไปพร้อมๆกับครูได้เลยนะคะ ถ้าใครมีชีต ปริ้นชีตออกมาทำได้ หรือใครไม่สะดวกในการปริ้นชีตสามารถจดลงในสมุดได้นะคะ หนึ่งจุดสอง องศาฟาเรนไฮต์นะคะ เราจะนำอักษรตัวแรกของหน่วยนั้นๆนะคะ มาเป็นตัวย่อก็คือกลมๆแล้วก็ตัว F นะคะ พิมพ์ใหญ่นะ ต่อไปค่ะ หนึ่งจุดสาม เคลวิน สังเกตดีๆว่าตรงนี้ไม่มีคำว่าองศา ซึ่งองศาเนี่ยจะเขียนแทนด้วยกลมๆใช่ไหมคะ พอไม่มีองศาปุ๊บก็จะไม่มีกลมๆเนาะ เราก็จะใส่เฉพาะตัวอักษรที่เป็นตัวแทนของคำว่าเคลวินเท่านั้นนะคะ ก็คือตัว K ใหญ่ และอันสุดท้ายค่ะ หน่วยองศาโรเมอร์ อันนี้นักเรียนจะไม่ค่อยได้ยินเนาะ โดยที่องศาโรเมอร์นะคะ ก็จะใช้เป็นกลมๆ แล้วก็ตัว R ใหญ่นะคะ เรียนต้องจำให้ได้นะคะ ทบทวนหนึ่งรอบ องศาฟาเรนไฮต์ใช้ตัวกลมๆ C ใหญ่ องศาฟาเรนไฮต์กลมๆ F ใหญ่ เคลวินแทนด้วยตัว K ใหญ่ และองศาโรเมอร์แทนด้วยกลมๆ R ใหญ่นะคะ เราจะไม่ใช้สอนตัวเล็กนะคะ มาดูทีนี้ แต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมี ตัวเลขที่บอกจุดเยือกแข็งของน้ำและจุดเดือดของน้ำที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างตัวแรกเลยที่เราคุ้นเคยกันดี ถ้าเป็นจุดเยือกแข็ง ของน้ำแข็งในหน่วยองศาเซลเซียสนะคะ ก็จะเป็นศูนย์เนาะที่นักเรียนคุ้นเคยดีในเทอร์โมมิเตอร์ และจุดเดือดของน้ำก็อยู่ที่หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะคะ ดังนั้นจำนวนช่องนะคะที่แบ่งตั้งแต่จุดเยือกแข็งถึงจุดเดือดของน้ำจะมีทั้งหมด ก็เอาตัวเลขทั้งหมดนะคะมาลบกัน เท่ากับกี่ช่องคะ อ่า หนึ่งร้อยช่อง ใส่ลงไปเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ องศาฟาเรนไฮต์จุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่เริ่มต้นที่ สามสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ แต่จุดเดือดของน้ำอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง องศาฟาเรนไฮต์ ดังนั้นจำนวนช่องตั้งแต่จุดเยือกแข็งถึงจุดเดือดมีทั้งหมด สองร้อยสิบสอง ลบด้วย สามสิบสอง นะคะ กี่ช่องตรงนี้ครูให้นักเรียนไปเติมคำตอบเองนะ ครูจุดไว้ไม่ใช่ให้หนูจุดตามครูนะคะ ให้หนูไปหาคำตอบนะ ต่อไปเคลวินค่ะ จุดเยือกแข็งของน้ำอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะคะ เริ่มที่สูงมากเนาะ จุดเดือดของน้ำอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม เคลวินนะ ข้อนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้นักเรียนไปหาคำตอบเองนะคะ และสุดท้ายค่ะ องศาโรเมอร์ เริ่มต้นที่ ศูนย์ องศาโรเมอร์ และจุดเดือดของน้ำอยู่ที่ แปดสิบ องศาโรเมอร์นะคะ ให้นักเรียนไปหาคำตอบดูนะคะว่า ในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์ เคลวิน องศาโรเมอร์เนี่ย ในแต่ละหน่วยเนี่ยมีจำนวนช่องที่แบ่งตั้งแต่จุดเยือกแข็งไปถึงจุดเดือดของน้ำเนี่ยกี่ช่องนะคะ และเดี๋ยวคาบหน้านะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเปลี่ยนหน่วยระหว่างแต่ละหน่วย เช่น ครูจะบอกว่าวันนี้อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส แต่ว่าอยากรู้ว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสเนี่ยเป็นกี่องศาฟาเรนไฮต์ จะสอนนักเรียนในการคำนวณแล้วก็เปลี่ยนหน่วยนะคะ จบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ